มาฟังอดีตแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเรื่องคลิปเสียงเมื่อวันนั้น อดีตแม่ทัพภาคที่สองเผย รู้สึกเห็นใจอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ได้ยินเสียงปุ๊บก็เข้าใจและเห็นใจมาฟังเสียงอดีตแม่ทัพภาคที่สองกันค่ะ
ได้ยินคลิปเสียงปุ๊บผมก็ เข้าใจแล้วก็เห็นใจท่านนะ ผมเป็นห่วงท่านมากกว่า เพราะมัน สงสารแล้วก็เห็นใจ ตัวท่านเองก็เป็นสุภาพสตรีด้วย แล้วก็ท่านคือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย สิ่งนี้ท่านจะต้องแบกรับต่อจากคำพูดนั้นเนี่ยมันหนักมาก ผม มีทางเดียวคำพูดเดียวคือให้กำลังใจท่านไม่ต้องห่วงผม ผมทำหน้าที่ของผมป้องกันชายแดนอย่างเดียว ที่เหลือท่าน ช่วยให้คำตอบพี่น้องประชาชน ให้เข้าใจแล้วกัน คิดอยู่เท่านั้นเลยทุกวันนี้ก็คิดอยู่แค่นั้น
แม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งแล้วก็ตาม
ใช่ครับ เพราะว่าท่านคือคนไทยแล้วก็ เป็นเพื่อนร่วมชาติคิดอยู่แค่นั้น
อืม